เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็อยู่ใน Hearthstone นะครับในคลิปแนะนำ deck ถูกๆคุณภาพเช่นเคยนะครับในส่วนของวันนี้จะเป็นของคลาส druid นะครับจุดประสงค์ของคลิปนี้คือทำมาเพื่อสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือว่าผู้เล่นที่มี dust ไม่มากนะครับและอยากจะจัด deck ในคลาสที่ผมแนะนำนะครับก็ในการ์ดที่ผมใช้เนี่ยจะไม่มีการใช้การ์ดของ Kobold Poison Troll แล้วก็ Un'Goro ที่กำลังจะถูกนำออกไปเป็นโหมดอิสระเลยนะครับ ใครสงสัยว่าโหมดอิสระกับโหมด standard เป็นยังไง กดจิ้มไปที่มุมบนขวาเลยนะฮะ มีคลิปอยู่ตรงนั้นนะครับ ก็อ่ะมันจะใช้เพียงแค่ Witchwood Boomsday แล้วก็ Rumble นะครับ สุดท้ายก็จะใช้พวกการ์ด basic แล้วก็คลาสสิกนะครับที่ยังใช้ได้ในปัจจุบัน คลิปนี้เนี่ยทำออกมาก่อนที่ตัวส่วนเสริมหรือว่าตัวการ์ดอันใหม่เนี่ยจะออกมานะครับ ดังนั้นการ์ดที่ผมจะเลือกใช้เนี่ยมีเพียงแค่ สามสี่ ประเภทเท่านั้นนะครับสำหรับใน deck นี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็จะเป็น deck ที่เล่นไปทางฝั่งของพวกอ่า Treants นะครับซึ่งปกติทั่วไปแล้วเนี่ย deck ที่ใช้ในฝั่งของพวก Treant เยอะๆเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น deck อ่าโทเค็นนะครับก็คือโทเค็นเนี่ยหมายถึง minion ที่ไม่ใช่แบบเป็นใบๆแบบนี้นะฮะ minion ที่ถูกเสกขึ้นมาเขาจะเรียกว่าโทเค็นนะครับยกตัวอย่างเช่นใบนี้นะครับที่ summon Treant มา สอง ตัว Treant สองตัวนี้ก็จะถูกเรียกประมาณว่าเป็นโทเค็นนะครับก็คือไม่ได้มาจากการ์ด minion แบบนี้นะครับอ่ะคราวนี้มาพูดกันถึง deck เราดีกว่าว่าใส่อะไรเป็นใบแรก ในส่วนของใบแรกที่เราจะใส่กันนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะผู้ติดตามแห่งอาเจนเช่นเคยนะครับที่เคยบอกไว้ในคลิปตอนที่แนะนำ deck mage แล้วนะครับว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับก็คือสามารถที่จะรับ damage ได้ครั้งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ามันมีตัวโล่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ คราวนี้อาจจะมีใครบางคนที่สงสัยว่าเฮ้ยตัวนี้นะครับว่ามันจะเก่งกว่าหรือเปล่าถ้าเราใส่ในธาตุเมืองซาโลไนท์เพราะว่ามี Attack ที่ค่อนข้างสูงนะครับคำตอบเลยก็คือมันก็เก่งกว่าครับแต่ว่าด้วยความที่ deck นี้เนี่ยการโจมตีหรือว่าการทำ damage ใส่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมักจะใช้การเอา minion ไปตีซะส่วนใหญ่นะครับดังนั้นการที่มีตัว taunt ที่เกิดมาจากเจ้า minion ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อเราสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นใบนี้ก็เลยไม่เลือกที่จะใส่เข้าไปนะครับโอเคมาการ์ดใบต่อไปครับก็จะใส่เป็นตัวนี้นะครับในช่วง turn ที่สองนะฮะโนมก้าวร้าวนะครับโนมก้าวร้าวอาจใส่ทองไปด้วยอันหนึ่งจะได้สวยโนมก้าวร้าวนี้ถ้าศัตรูเนี่ยมี minion มากกว่า สอง ตัวนะครับสองตัวหรือว่ามากกว่าเนี่ยจะบวกพลังโจมตีบวกหนึ่งนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่คุ้มมากๆนะครับตัวถัดมานะครับมาทางฝั่งคลาส druid กันบ้างนะครับเป็นตัวนี้นะฮะนักรุกขวิทยานะครับใบนี้บอกว่าเมื่อมี Treant ในสนามจะค้นพบการ์ดเวทมนต์นะครับก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะดีนะเพิ่มทรัพยากรของเราในทางด้านการ์ดเวทมนต์นะครับการ์ดใบถัดมานะครับจะมาเป็นส่วนของการ์ดใบนี้นะครับเรียกว่าขาดไม่ได้เลยนะสำหรับ deck ตระกูลแบบโทเค็นนะครับที่มีการ summon minion ออกมานะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยสร้าง damage ขึ้นมานะครับเมื่อเราเรียก minion จะสร้างความเสียหายหนึ่งแต้มให้กับศัตรูหนึ่งตัวแบบสุ่มนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเรามีการ์ดที่แบบ summon minion เยอะๆยกตัวอย่างเช่นการ์ดใบนี้นะครับที่เราจะใส่เข้าไปเรียก Treant สองตัว ก็มันจะยิงได้สอง damage จึ้งๆเลยนะครับ การ์ดใบถัดมานะครับมาดูทางฝั่งของคอสสองก่อนเนาะคอสสองนะครับ deck ทางฝั่งของ deck พวกโทเค็นพวกนี้เนี่ยต้องการการ buff minion นะฮะดังนั้นการ์ดใบนี้จำเป็นนะครับเราจะสามารถเลือกเป็นเอฟเฟกได้รับบวกหนึ่งบวกหนึ่งให้กับ minion ทุกตัวก็ได้ หรือจะเรียกเสือดำสามสองก็ได้เช่นกันนะฮะการ์ดใบถัดมานะครับจะใส่เป็นตัวนี้ Apple Witchwood นะครับจะเพิ่ม Treant สอง สอง สามใบบนมือก็เป็นการเพิ่มทรัพยากรที่เป็นตัว Treant Minion สอง สอง สองนะครับอ่ะการ์ดใบถัดมาจะเป็นอ่าตัวโทสะนะครับหรือว่า Wrath นะฮะใบนี้เนี่ยมันช่วยในการ tempo ได้ดีนะครับสามารถที่จะจั่วก็ได้นะฮะก็เลยเลือกที่จะใส่ใบนี้นะครับใส่ไปสองใบเลยถัดมานะฮะจะเป็นตัวคอสามใบนี้นะครับ druid แห่งเคียวใส่ไปใบหนึ่งเพื่อที่จะเล่นแนว tech card นะครับก็คือสามารถเปลี่ยนร่างเป็น สี่ สอง ที่มีจู่โจม ตีแลก minion ตัวหนึ่งที่อันตราย หรือจะเป็น สอง สี่ ที่มียั่วยุก็ได้เช่นกันนะครับอ่ะการ์ดใบถัดมานะที่เราจะใส่ขาดไม่ได้เลยนะครับใบนี้ฮะปรับภูมิทัศน์นะครับเป็นการเรียก Treant สอง สอง มา สอง ตัวนะฮะใบนี้ค่อนข้างจะเก่งมากสำหรับ deck นี้นะครับถัดมานะฮะขาดไปไม่ได้ในสายของ druid ประเภทนี้นะครับคำรามดูดันนะฮะมอบพลังโจมตีบวกสองให้กับตัวละครทั้งหมดของคุณจนจบ turn นะครับก็ฮีโร่ของเราแล้วก็ minion ของเราทุกตัวเนี่ยจะได้รับบวกสอง attack หมดเลยนะครับก็เอาไว้ตีหน้าไอ้ฝั่งใช้เซอร์ไพรส์ปิดเกมได้เลยนะครับการ์ดใบถัดมาที่เราจะใส่กันนะครับก็เป็นการ์ดแนว buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นไปนะฮะก็คือใบนี้นะครับผู้ปกป้องแห่งอากัสจะมอบบวกหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็เพิ่มยั่วยุเพิ่ม taunt ให้กับ minion ที่อยู่ติดกัน ก็คือ สองฝั่งอ่ะถ้าเราลงตัวนี้ตรงกลาง minion ตัวนี้กับ minion ตัวนี้ก็จะได้รับผลนะครับประมาณนั้นเป็นต้น ซึ่งเป็นตัวที่ดีมากสำหรับ deck ประมาณนี้นะฮะใบถัดมานะครับก็เป็นการ์ดแนว tech card นะครับก็คือใบนี้ผู้พิทักษ์แห่งผืนป่านะครับสามารถเลือกได้ สองอย่างก็คือจะผนึกความสามารถใบ minion หรือจะสร้างความเสียหายสองแต้มให้กับอะไรก็ได้บางทีการ์ดใบนี้สามารถที่จะเอามาปิดเกมได้เลยนะครับก็คือสมมุติว่าเราตีหน้าอีกฝั่งแล้วมันเหลือสองแต้มเนี่ยเราก็ยิงสองแต้มไปได้เลยนะฮะใบนี้บางคนอาจจะมีความเห็นว่าอ้าวพี่ครับแล้วถ้าใส่ใบนี้มันจะดีกว่าหรือเปล่าตัว Spell Breaker นะครับ stat ของ Spell Breaker เก่งกว่านะครับแต่ว่าใบนี้ผมต้องการ tech card ทั้งสองแบบนะครับนั่นก็คือทำความเสียหายสองแต้มและใบ minion ด้วยนะครับมันค่อนข้างจะเก่งกว่านะฮะถ้าพูดกันตามความสามารถนะอ่ะถัดมาครับก็ใส่เป็นตัวนี้ฮะสัญลักษณ์แห่งโลอานะครับจะเลือกหนึ่งอย่างนะครับระหว่างมอบสองบวกสองบวกสี่นะฮะแล้วก็โยยุหรือจะ summon raptor สามสอง สองตัวนะครับมันเก่งตรงที่ summon raptor สามสอง สองตัวนี่แหละครับทำให้เรามีบอร์ดเพิ่มขึ้นมี minion เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะการ์ดใบถัดมานะครับก็คือใบนี้วิญญาณแห่งป่านะครับเป็นการ์ดที่สำคัญมากนะครับมอบเสียงสุดท้ายเรียก Treant สอง สอง ให้กับ minion ทั้งหมดการ์ดใบถัดมานะครับที่เราจะเลือกใส่นะฮะก็ค่อนข้างแพงนิดนึงเป็น epic นะครับพลังแห่งธรรมชาติมันอาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ว่า ไม่มีใบไหนที่ value หรือว่าคุ้มค่าเท่าใบนี้อีกแล้วครับ ทีนี้การ์ดใบถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Tree Speaker นะครับ ด้วยความที่เราเล่น Deck Treant มันก็เป็นตัวที่ขาดไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันช่วยให้ minion เราเนี่ยเก่งขึ้นนะครับ เปลี่ยน Treant เป็นบรรพชน ห้าห้า นะครับ แล้วก็ใบสุดท้ายนะครับ ก็เป็นการ์ดถูกๆที่ดีนะครับ นี่ Rush Puncher นะครับ ใบนี้เป็นการ์ดที่จะเป็น สิบ แปด แปด จู่โจมนะครับ ลงมาจะโจมตี minion ได้ทันที ค่าร่ายจะลดลง หนึ่ง ต่อ Treant ฝ่ายคุณในแต่ละตัวที่ตายใน turn นี้ เอ้ย ในเกมนี้นะครับ ก็ถ้ายิ่งมี Treant ตายเยอะเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะยิ่ง cost ลดลงไปเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของ deck Druid ที่ผมนำมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้ลองเอาไปจัดไปเล่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเล่น deck นี้ให้ดูกันนะฮะ เล่นเป็นโหมดปกติแล้วกันนะฮะ เพราะว่าโหมดจัดอันดับอาจจะไปสู้ยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเราตั้งกฎของเราขึ้นมาก็คือการไม่ใช้การ์ดเก่านั่นเองนะครับ สไตล์การเล่นของ deck นี้เนี่ย trade minion trade value นะฮะ จริงๆ อยากได้ minion มาเล่นมากกว่านะครับ ใบนี้เก็บไว้ก่อนเลยก็ได้นะฮะ ใบนี้เอามาใช้ช่วงประมาณท้ายเกมจะดีกว่า druid แห่งเคียวใบนี้น่าสนใจนะครับ เก็บไว้ผมเก็บไว้ เก็บไว้เป็นตัวโยยุตัว taunt นะฮะ เวลาเจอกับตัว Rogue เนี่ย Rogue มักจะเป็น deck ที่ใช้ความได้เปรียบ
ดีใจที่ได้เจอ
ความได้เปรียบทางด้าน minion บนบอร์ดนะครับ อ่า และได้ไฟไฟต้นเกมด้วย แต่เราไม่ได้
ข้าต้องมีมานามากกว่านี้
ข้าต้องมี mana มากกว่านี้ ใช้ Apple Witchwood แล้ว turn ต่อไปก็ค่อยลง สองตัว แล้วก็ใช้คอย แต่ขึ้นอยู่กับว่าการ์ดบนมือเขาเนี่ยจะมีอะไร โอเค ผมเดาออกแล้ว ผมเดาออกแล้วว่าเขาจะมีอะไร turn ต่อไปจะเป็นตัว Hench Clan Trunk นะครับ เป็นตัวที่เมื่อเราตีด้วยอาวุธแล้วเนี่ย stat จะบวก อ้าว ไม่ใช่ด้วย แล้วเขาเก็บอาวุธไว้ทำไมอ่ะ ผมสงสัย คือจริงๆ ความ make sense ในการเก็บอาวุธนะครับคุณผู้ชม ปกติแล้ว โดยปกติแล้วเขาจะเก็บอาวุธกัน เอ้ย ผมไม่น่าใช้คอยเลย ผมน่าจะลง druid แห่งเคียวมากกว่า ลงเป็น taunt ปกติแล้วเขาจะใช้อาวุธกันแบบตีๆกันไปเลย ถ้าเขารู้ว่าเขาไม่ต้องเก็บอาวุธดองไว้ใช้สำหรับอะไร แทงข้างหลัง อืม อือฮึ ทีนี้ turn นี้ อ่าอันนี้น่าสนใจ มาเลยครับ โนมโยยุนะฮะ เนี่ยใบนี้ที่ผมบอกคือมันใช้ง่ายนะครับ ใช้ค่อนข้างง่ายมาก เพราะว่าจำนวน minion ที่มัน require หรือว่ามันต้องการเนี่ย แค่ สอง ตัวหรือมากกว่าเท่านั้นนะฮะ มันก็จะกลายเป็น สอง สอง สี่ ที่มี stat ที่โคตร value นะครับ เท่ากับตัวนี้เลยนะ ที่ต้องจ่าย mana ถึง สาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยว turn ต่อไป turn ที่ ห้า เนี่ย ผมคงต้องลงคู่เลยสักอย่าง อือหือ เรียบร้อย ใบนี้ก็จะถูกนำออกไปนะครับ ตัว Rogue ก็จะไม่มี deck นี้แล้ว โอเค ทีนี้ความคุ้มค่าระหว่างใบนี้กับใบนี้ ผมเอาอันนี้แล้วกัน นักมายากล แล้ว summon ปรับภูมิทัศน์ Treant ออกมาสองตัวจิ้มนี่จิ้มนี่ อือหือ เคลียร์ทิ้งไปครับ เพราะว่าใบนี้เนี่ยควรที่จะอยู่รอดนะครับควรที่จะอยู่รอดไปหลายๆ turn เลยถ้าเป็นไปได้นะครับ คือมันค่อนข้างจะเป็นใบที่เก่งถ้ามันยืนอยู่บนบอร์ดได้เยอะแล้วก็เรา summon minion ไปเรื่อยๆมันก็จะยิงหนึ่ง damage หนึ่ง damage หนึ่ง damage เรื่อยๆนะครับบางทีมันก็ยิงจน minion ในฝั่งตายได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเอา minion ของเราเนี่ยไป trade นะครับ deck นี้ค่อนข้างซีเรียสเรื่องจำนวน minion ที่ summon ขึ้นมาแล้วก็ความได้เปรียบทางด้านบอร์ดค่อนข้างเยอะนะครับเพราะ damage มันมีอยู่ทางเดียวก็คือการเอา minion ไปตีหน้าเขา ต้องบอกว่าเขามี minion ตัวเดียวนะครับเขาสามารถตีได้แค่ครั้งเดียวแต่ว่า rogue สายนี้เนี่ย มักจะมีการ์ดบนมือที่ทำ damage ได้อยู่แล้ว นะครับ มาแน่นอน ขึ้นอยู่กับเวลามันมาแน่ มันมาแน่ มันมา อย่าให้เราลุ้น มาเร็ว มาเร็ว เออออกมาเป็น โอ้โห preparation โอ้โหจงใจ มันลงทุนมากอะคุณผู้ชม ลงทุนใช้ไม่นี้เลยอะเอานี้ดีกว่าครับ จู่โจม ฆ่าใบนี้ทิ้ง และฆ่าใบนี้ทิ้ง โจมตีปึ๊บ โอเค ลง Treant ไปนะฮะก็ถือว่า minion เรากลับมาเหมือนเดิมมั้งแต่เราก็ต้องเสีย minion เสียทรัพยากรในมือเพิ่มขึ้นแต่ไม่เป็นไรเพราะ <gasps> เขาใส่แคลเซตด้วย
ไอ้หมอนี่เสร็จแน่
โอ้มาเลยครับนี่ครับสายลับ ใบนี้เก่งนะเออต้องบอกว่าเก่งมากระดับหนึ่งเลย อืม ผมควรที่จะต้อง ผมทำแบบนี้แล้วกันนะ ผม trade ตัวนี้ เพราะว่าถ้าผมลงการ์ดใบนี้ผมจะลงได้แค่ใบเดียวผม trade ใบนี้ และลงใบนี้ พร้อมกับใช้ Apple Witchwood นะฮะเพิ่มทรัพยากรในมือ Apple Witchwood มันดีนะครับช่วงประมาณกลางเกมนะฮะคือเราได้พวกทรัพยากรเป็น Treant เนี่ยอย่างน้อยเอามาใช้ในการ buff นะครับแต่การ์ดเรามันใกล้หมดแล้วอะ ก็ต้องภาวนานะครับคือการดู resource หรือการดูทรัพยากรเนี่ยก็จะใช้เทคนิคคล้ายๆกับ Arena นะครับคือเราดูการ์ดบนมือเขาเขามีกี่ใบเราดูการ์ดบนมือเราเรามีกี่ใบนะครับก็ ดูกันอย่างนั้นเลยอ่ะใครทรัพยากรเยอะกว่านะฮะนับบนบอร์ดด้วยโอ้โหเร่งฝีเท้าอย่าได้แมงมุมขอร้องอย่าได้แมงมุม สวย เย่ หนึ่งในคนที่แมงมุมไม่ค่อยรักเท่าไหร่ <laughs> เย่ โอเคนะฮะตอนนี้คือเราโอ้โห เฮ้ยอันนี้ดีมากนะครับใช้อันนี้อาจจะดีกว่ามั้ง สัญลักษณ์แห่งโลอามันมีเอฟเฟกต์สองอย่างนะครับที่มันดูแบบน่าใช้ ใช้อากัส อือ ผมรู้นะฮะว่า deck Rogue เนี่ยมีจุดอ่อนในด้านที่มันไม่สามารถเคลียร์บอร์ดจำนวนเยอะๆได้ แต่เคลียร์จำนวนแบบจำนวนหนึ่งตัวสองตัวง่าย เพราะว่าเขามีไอ้ตัว Warspite Slayer ชื่อภาษาไทยอะไรวะ <laughs> ลืมอีกแล้วตัวที่มี combo นะทำลาย minion หนึ่งตัวนะครับ ตัวเนี้ย Warspite Slayer เออเขาก็ทับศัพท์นี่หว่า <laughs> ผมต้องใช้ผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับ
เอาอย่างนี้ดีไหม
ทำสอง damage แล้วก็ฆ่าทิ้ง และใช้ Raptor ออกนี่ด้วย
สว่างปกป้องข้า
มา
นี่คือราคา
ไมร่ารอสปริงโอ้จะได้เสียงสุดท้ายนะครับ
ต้องรีบ
โอ้โห value โคตรโอเค ชนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกนะฮะ ใบนี้เป็นใบที่เอาไว้ใช้เซอร์ไพรส์ปิดเกมได้ง่ายมาก ตอนนี้เราใช้นะครับ ปึ๊บ มันจะบวกสองทุกตัวเลย อย่าลืมนะฮะ บวกฮีโร่ด้วย อันนี้มีสิบ damage ละ ยังไม่พอ จริงๆ อันนี้พอแล้วปาบ เนี่ยคุณผู้ชม จากที่เรามี minion แค่สองตัวแค่สี่ damage กลายเป็น สิบเจ็ด damage เยอะมาก เป็นการ์ดที่ดีนะครับ ผมก็เลยแนะนำบอกให้ใส่ เรียกได้ว่าได้ใช้การ์ดอะไรต่างๆของ deck นี้ตาม concept ได้หมดเลยนะครับ คิดว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ concept ของ deck นี้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนของการ์ดที่ผมยังไม่ได้ใช้เพราะว่าหยิบมาไม่ได้ก็จะมีเพียงแค่สองใบนะฮะ ก็ลองไปหาโอกาสใช้กันดูนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่า deck นี้เนี่ยส่วนตัวผมชอบมากนะครับ อยู่ในราคา สองพันเก้าร้อยยี่สิบ dust นะครับ เพราะว่ามันมีความแปลกใหม่มากกว่า druid ปัจจุบันที่เราเจอเจอกันอยู่นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการ live stream ของผมก็สามารถไปเจอกันได้เวลาประมาณ สองทุ่มทุกวันนะครับที่ Fan Page Facebook ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับคลาสต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ